ทำไมถึงได้พี่มีนมา
คือตอนที่คนทำบทนะครับเขามี
ค่ะ
character ก็คือแม่หมอโอปอแม่หมอโอปอเป็นหมอเหยาดาว
อืม
TikTok ของสกลจริงๆเป็นดาว
ดาว TikTok
TikTok ด้วย
อืม
คือในเรื่องเนี่ยมันจะเล่าว่าแต่ก่อนเนี่ยปู่ย่าเป็นหมอเหยาแล้วปู่ย่าตายเนี่ยแล้วหลานชายเนี่ยเป็นหลานเนี่ยเป็นผู้ชายเขาเรียกว่าเทียมคือเอาวิชาเนี่ยมาใส่ที่ตัวหลานผู้ชาย
ค่ะ อืม อืม
ผู้ชายก็จะแบบออกแนวสาวๆหน่อย
ก็คือผู้สืบทอด
ใช่มันก็จะแบบว่า
ผู้สืบทอด
character ก็จะเป็นหมอเหยาเป็นแม่เมือง
อืม
แต่จริงๆแล้วเป็นผู้ชายอะไรเงี้ย ด้วยแม่หมอโอปอเนี่ยหน้าขาวตี๋ปากแดง
ค่ะ
เราเลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้น character เนี้ยมัน ผิวเข้มกร้านเนี่ยมันคงไม่ใช่เออมันต้องหวานหวานอะไรเงี้ยก็เลยมานั่งดูว่าเอ้ยดาราคนไหนที่จะร่วมงานกับเราได้เราก็
ก็ไม่ได้ใช่ แต่มันก็มีเยอะมากไปหมดเลยอะนะ
ใช่ใช่คือตอนแรกเราหาดาราที่สามารถพูดอีสานได้แต่เวลามันเป็นอีสานภูไทยมันหนักกว่าเดิม
อ่า
คือมันไม่ใช่อีสานธรรมดา
ต้องเป็น
มันเป็นอีสานทางเหนือ
ค่ะ
ใช่มันพูดแล้วแบบแม้กระทั่งคนฟังอีสานจะฟังไม่เข้าใจ
อืม
พูดไม่ได้
แล้วตัวเขาเองเขาพูดได้อยู่แล้วหรือว่าเขาไปเรียนเรียนเริ่มใหม่หมดเลย
เขาไม่ได้เลยครับเขาเป็นคนฉะเชิงเทราเลยครับ เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางอีสานเลยครับ
อวยไส้แตก Podcast